สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า Pen Silaka คนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปน วันนี้จะเสนอเมนูสุขภาพ เช่นเดิมจ้า คือถั่วลันเตาผัดหมูแฮมนะคะ ก็จะมี ส่วนประกอบดังนี้จ้า ก็จะมี กระเทียม ajo ถั่วลันเตา guisantes หมูแฮม jamón น้ำมันมะกอก aceite de oliva น้ำมันมะกอก aceite de oliva กระเทียม ajo เมื่อกระเทียมหอมและเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ใส่ หมูแฮม jamón Guisantes ถั่วลันเตา เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า Listo para comer พร้อมรับประทานแล้วจ้า โอ้ น่ากินมาก ร้อนๆเลยจ้า มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็ราดน้ำมันมะกอกค่ะ ว้าว สีสันน่าทานมากค่ะ เมนูสุขภาพจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ